สวัสดีครับผมส่งงานครับผม ปั๊มแฮนเดลแรงครึ่งครับ สเปค 15 คิว ท่อออกนิ้วครึ่งครับตัวนี้ลดปากบ่อ ตัวปั๊มออก2นิ้วลดมานิ้วครึ่งครับเพื่อให้ได้น้ำดีขึ้นครับตัวนี้ลงไป6ท่อนครับ กับแผงโมโน 390 วัตต์ครับ4แผ่น น้ำพุ่งๆครับ ท่อนิ้วครึ่งครับ มีชุดแผงครับ งานตังหวนครับ พอปี มาดูรอบ ในเวลา
เพราะว่ามันสิไปต่อไปเข้าผิดของอยู่เด้ ไปนี่
15 นาฬิกา
บ่ฮอด
พออยู่คือหน้ามีอยู่
บ่แป๊บอยู่นี่ก็ฮอด
ฮอดบ่
โอ้ยอยู่ในป่านี่
3,000 รอบครับ 6.7 แอมป์ 920 วัตต์ โวลต์ มีชุดแผงครับโครงสร้างแผง
เอานั่น รัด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 แล้วผมโยงคน
เงาเงาคมๆครับ
มาเอามันหมด
สนใจติดต่อสอบถามนะครับผม 0828486346 ครับผมช่างรักครับ